มาแล้วเรียบร้อยครับสำหรับ iPhone SE นะครับที่หลายๆคนรอคอยเขาก็รอ
เดี๋ยวเดี๋ยว มันใช่ไหมน่ะ
ของเราพอดีสั่งไปแล้วแต่ยังยังไม่มาก็เลยเอาเนี่ย หก เอส
คือสั่งแล้วแต่บินไม่เอาไม่ได้
ใช่
คราวนี้เขาหยุดบินหมดถ้าบินไปอาจจะไปได้เออ
<laughs> อืม เดี๋ยว นั่น <laughs> มาแล้วเรียบร้อยครับสำหรับ iPhone SE นะครับที่หลายๆคนรอคอยเราเอามาเบิกเนตรให้ทุกคนได้ดูแล้ว
ใครจะคิดว่าครับในปี สองพันยี่สิบ แบบนี้ยังมีคนกล้าขายมือถือหน้าจอ สี่จุดเจ็ด นิ้วในราคา
โห
หมื่นห้าพัน
จับบ้าแล้วของมันดีขนาดนี้เนี่ยยังไงมันก็ต้องโหมันมันไม่เกี่ยวขนาดหน้าจอหลายๆคนเขาก็รอ
เดี๋ยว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  มันใช่ไหมนะผมว่าฟิล์มกระจกที่คุณติดมาเนี่ยมันดูเก่า มีรอยแตกมีรอยบิ่นด้วย
เออมันนี่ไงเอามาแล้วแบบพอดีมันหล่นพอดีหน้าหน้าลงพอดีไงมันก็เลยแบบว่า
อืมนั่นนั่นข้างหลังนี่ก็ไม่ใช่แล้วเนี่ย เป็นเหล็กแบบนี้ไม่ใช่ iPhone SE แน่นอนนะครับก็ต้องบอกก่อนว่าเพราะจริงแล้วตอนนี้ iPhone SE เพิ่งจะเริ่มวางขาย
ใช่
วันนี้วันแรกนะครับแต่ไม่ใช่ในเมืองไทยนะ
ไม่ใช่
ที่ต่างประเทศกลุ่มประเทศแรกที่เขาเริ่ม tier แรกอะ tier หนึ่ง
เออก็จะมีเนี่ย
อเมริกาฮ่องกง
สิงคโปร์
ญี่ปุ่นอะไรพวกนี้นะครับหรือฝั่งยุโรปอะไรประมาณนี้นะนี่เริ่มขายวันแรกวันที่ยี่สิบสี่นี้แหละนะครับ
เออ เหมือนเดิม ใช่ครับของเราพอดีสั่งไปแล้วแต่ยังยังไม่มาก็เลยเอาเนี่ย หก เอส
คือสั่งแล้วแต่บินไม่เอาไม่ได้
ใช่ <laughs> อืม
คราวนี้เขาหยุดบินหมดถ้าบินมันอาจจะไปได้เออ
เดี๋ยว
แต่ หก เอส เนี่ยผมจำได้ว่าปี สองพันสิบห้า
ใช่
แต่ถ้าดีไซน์แบบนี้ iPhone หก ก็มาแล้ว สองพันสิบสี่ ย้อนไปไกลกว่าเดิมอีกหน้าตาเหมือนเดิม
คลาสสิกเหมือนเดิมเนี่ยเขาก็ยังจะใช้เป็นตัวแบบดีไซน์แบบนี้เนี่ยเครื่องเนี่ยเคสมีตลาดเพียบสามารถที่จะไปหามาใช้ได้เลยสบายๆ
หกปีนี่ไม่เรียกคลาสสิกเรียกจำเจ เดิมๆ
คุณนึกไม่เข้าใจความคลาสสิกนี่เขาออกแบบมาทีเดียวเนี่ยใช้ได้ยันลูกยันหลาน
โอ้ไม่ไม่แต่ถ้าเอาจริงๆ body มันก็ มันเหมือนกันเลยป่ะใช้เป๊ะเลยเหรอเพราะจริงผมจำได้ว่าตอน iPhone แปดอะที่เขาแบบปรับดีไซน์ใหม่ซึ่งเป็นดีไซน์มาตรฐานของตัว iPhone SE สองพันยี่สิบอะมันเป็นกระจกแล้ว body เหมือนกันเลยเหรอเท่ากันเลยเหรอ
ใช่ใช่ ขนาดเนี่ยคือต่างกันแบบไม่ถึงหนึ่งมิลลิเมตรอ่ะคือต่างกันน้อยมากอ่ะขนาดความกว้างของมันเนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบแปดมิลลิเมตรของไอตัว
อ๋อ
iPhone แปด แต่ว่าไอตัวนี้ไอตัว iPhone หก เอส เนี่ยมันจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดสาม คือมันต่างกันบางๆนิดเดียวแค่เนี้ยคือมันต่างกันน้อยมากเลยทำให้
อืม จะยังใช้พวกโค้งพวกเคสได้
ใช่อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อใกล้เคียงกันใกล้เคียงกัน
เออคือเหมือนกันมากคืออย่างอย่างตอนที่ iPhone แปด ออกมาอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าเออสามารถเอา ไอ้พวกเคสเก่าๆเนี่ยมาใช้ได้เลยด้วยซ้ำไปอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืมโอเคมางั้นเดี๋ยวเข้าถึงประเด็นของการ Talk of the Town ขิงขิงกันแบบนี้ก็คือเรื่องของการที่ Apple นะครับทำกระแสอีกรอบหนึ่งแล้ว
อืม
อยู่ดีก็ iPhone SE สองพันยี่สิบ
ใช่
ออกมาวางขายตุ้มวันแรก โอ้โห คนสนใจครับอ่านดูกันโอ้
ฮือฮา
ราคา หมื่นห้า หมื่นสี่พันเก้า
เพราะมันคือเพราะมันคือนวัตกรรม นวัตกรรมล้วนๆไม่เคยมีมาก่อนของ Apple ครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่เรามีมือถือราคาถูกขนาดนี้ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท
ถ้าคุณจะบอกว่ามือถือราคา หมื่นสี่พันเก้าร้อย แล้วมีนวัตกรรมเนี่ยไม่น่าใช่แล้วแหละ <laughs> เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยคือของเก่าๆเดิมๆอ่ะ เพราะตอนนี้ถ้าเกิดไปไล่สังเกตดูนะหลายๆคนที่แบบว่าเฮ้ยเห็นข้อมูลข้อมูลมาแล้วก็ไปไล่เช็คกันย้อนกลับ body ทั้งหมดกล้องหน้ากล้องหลังหน้าจอเนี่ย Touch ไอ ดี มันคือ iPhone แปด ทั้งเซ็ตเลยที่เพิ่งประกาศเลิกขายไป
แต่นวัตกรรมมันอยู่ที่ เอ สิบสาม Bionic นี่แหละนวัตกรรม
ถ้าสาวก Apple จะเรียกนวัตกรรมนะครับจริงๆเขาก็เรียกว่า Recycle Refurbish อย่างนี้ก็เหมือนกัน iPhone SE สองพันยี่สิบ คือฮาร์ดแวร์ทุกอย่างมาจาก iPhone แปด ตั้งแต่เรื่องของตัวเครื่องดีไซน์หน้าจอเนี่ยเหมือนที่คนถามอ่ะทำไมรอบนี้ iPhone SE ทุกเครื่อง ไม่มีหน้าจอสีขาวเลยจอดำหมด
เออ
เครื่องแดงก็จอดำเครื่องขาวก็จอดำเครื่องดำก็จอดำ
อ่า อ่า อ่า
เพราะอะไรอ่ะ เพราะจอขาวหมดใช่ไหมอะไรหมดใช่ไหม <laughs> เลยไม่มีจอขาวมาใช้
มันดูคลาสสิกกว่าไง
ลองจับดูนะครับว่าเทปนี้จะมีคำว่าคลาสสิกกี่คำให้แทนคำว่ารีไซเคิลเข้าไป
มันคลาสสิกจริงๆ <laughs> เฮ้ยแต่ว่าคือถามว่าเนี่ยมันกลับมาดูอีกรอบนึงคือดีไซน์เนี้ยมันก็ยังออกมามันก็ดีเปล่าวะณวันนี้คือต่อให้เป็นรุ่นอื่นๆออกมาเนี่ยมันก็ดีไซน์คล้ายๆอย่างเงี้ยอยู่ดีอะ
ก็มันเป็นดีไซน์ Apple เขาทำมาตลอดไงก็ใช้ดีไซน์เดิมๆมาอย่างเงี้ยซ้ำๆซากๆกันไปนะครับแต่ต้องบอกก่อนว่า ทำไมถึงต้องซื้อ iPhone ตัวนี้เพราะอะไรทำไมคนถึงแบบมีกระแสว่าเฮ้ย หมื่นสี่พันเก้าร้อย น่าสนใจยังไงทำไมคุณอยากรู้ว่าเฮ้ย ตัวนี้มันโอเคหรือเปล่า
ใช่
ทำไมคุณใช่แบบนั้นล่ะคุณต้องอธิบายเหตุผลด้วยว่ามันใช่ยังไงมันโอเคหรือเปล่า
นี่ไงกำลังจะบอกไงนี่บอกว่า
อ่าให้ให้เวลาให้เวลา
iPhone SE เนี่ยเป็นเหตุผลที่ต้องบอกเลยว่าใครที่กำลังรอคอย iPhone อยู่คุณต้องสนใจตัวนี้แน่นอนเพราะอย่างที่บอกอันแรกเลยคือเรื่องของราคาจริงๆตัวนี้เป็นตัวแรกที่ Apple ออกมาเล่นเรื่องราคาก่อนหน้านี้เขาไม่เคยมานั่งพูดเลยนะว่าราคาดีงามไม่มี
อืม อืม
ตัวนี้เป็นตัวแรกที่เขาเขียนขึ้นหน้าเว็บไปเลยว่าดีในทุกๆด้านรวมถึงราคา
อืม
ซึ่งตัวนี้เนี่ยอย่างที่พี่พัฒน์บอกไปว่าเฮ้ยแม้ว่าทุกอย่างหลายๆอันเนี่ยสเปคค่อนข้างใกล้เคียงกับของ iPhone แปด แต่แค่เปลี่ยนตัวเดียวเนี่ยมันก็เหมือนเปลี่ยนทั้งชุดแล้วนั่นก็คือตัวของชิปเซ็ตที่เปลี่ยนเป็น
อืม
Apple เอ สิบสาม Bionic
อืม
ตัวนี้นี่ตัวเดียวเนี่ยมันสามารถทำให้ในเรื่องของกล้องเนี่ยจะถ่ายรูปสวยขึ้นทันทีแม้ว่าจะเป็นตัวเลนส์ชุดกล้องตัวเดิมกับ iPhone แปด
คือเขาบอกว่าตัวกล้องเซ็นเซอร์ฮาร์ดแวร์ต่างๆเนี่ยดูจากสเปคแล้วนะรูรับแสง ขนาดพิกเซล มันน่าจะเป็นตัวเดียวกับ iPhone แปด เลยแต่ก็ถ่ายภาพดีขึ้นเพราะว่าตัว
อืม
เอ สาม Bionic มาช่วยกันประมวลผลการถ่ายภาพแบบหลายๆช็อตรวมเป็น
ใช่ ใช่
เอช ดี อาร์อะไรพวกนี้ใช่ไหม
ใช่ ใช่ เพราะว่าไอตัว ซี พี ยู ตัวเดิมเนี่ย พวก Diffusion ไม่ได้ พวกไอ เอช ดี อาร์ ที่มันเจ๋งๆเงี้ย มันก็จะประมวลผลไม่ทัน
อืม
แต่พอเปลี่ยนเป็น
อ่า
เอสิบสาม เนี่ย พวกถ่ายภาพคงคงภาพถ่ายภาพกลางคืนเนี่ย ก็น่าที่จะมาด้วย
พูดง่ายๆคือประมาณว่าตัว เอ สิบสาม เนี่ยเข้ามาทำให้ภาพรวมของ iPhone SE สองพันสิบ เนี่ยดีขึ้น
ใช่
ก็คือ iPhone แปด เปลี่ยนชิปเซ็ตอะไรเงี้ยเหรอ
จะบอกว่าคือ ก็ใช่ แต่ถามว่า iPhone แปด ถ้าถ้าไปดูมันจริงๆเนี่ย เฮ้ย สเปคมันไม่มีอะไรที่มันด้อยแล้วนะ เอ่อ อย่างเรื่องขนาดหน้าจออันนี้เป็นเรื่องของความชอบแล้ว อะฉันไม่ได้ชอบจอใหญ่อยู่แล้ว
อืม
พอดีแบบนี้มันพกง่าย
ขนาดตัวเครื่องประมาณนี้ Android ได้จอ หก นิ้วแล้ว เพราะว่าเขาขยายหน้าจอให้มันเต็มได้ขอบบางนึกออกใช่ไหม
อ่ะอ่ะ อืม
เออนี่คุณจะมาแบบไซส์นี้แล้วแบบจอ สี่จุดเจ็ด ตลก
ไม่คุณ
ตัวเองก็ทำหน้าจอยาวๆติดขอบไร้ขอบมาแล้วมีตัว Face ไอ ดี มาสแกนหน้าก็ยังจะเอาแบบนี้กลับมาขายอีก
นี่เพราะมันมี Touch ไอ ดี นวัตกรรมของเราที่มันสามารถจะปลดล็อกได้
คือจะบอกว่าพอช่วงโควิดเงี้ยเหรอก็สแกนนิ้วไม่ต้องสแกนหน้าเงี้ยเหรอ
ใช่ ใช่โห ถ้าคุณใช้ iPhone สิบเอ็ด อย่างเงี้ย คุณก็ต้องปลดล็อก ก็ต้องรีบกลับ นี่ Touch ไอ ดี นวัตกรรมออกมาเพื่อโควิดโดยเฉพาะ ปลดล็อกลายนิ้วมือปึ้งเสร็จ
โอ้ยถ้าเป็นรถนะไม่รู้จะโป๊สียังไงแล้วถลอกหมดทั้งข้างคันน่ะ
เพราะจริงๆตัวนี้เนี่ยถ้าว่าดูจริงๆเนี่ย iPhone แปด อ่ะ มันก็ทำออกมาได้ค่อนข้างครบถ้วนของมันเองแล้วนะ ถ้าจะขาดจริงถามว่าที่มันแตกต่างหลักๆเนี่ย ผมว่าอยู่ที่หนึ่งคือเรื่องกล้อง กล้องมันจะมีแค่กล้องหลักแค่แค่ตัวเดียว
อืม
ซึ่ง iPhone ณ ปัจจุบันนี้มันจะต้องมีอย่างน้อยคือสองกล้องแล้วไง แต่ตอนนี้มันเหลือแค่กล้องเดียว
ถูก
ซึ่ง
แม้แต่ iPad จะมีสองกล้องเลย iPhone ใหม่มีกล้องเดียว
นี่ ไอ้แต่นั่นมันคือ iPad Pro มันตัวท็อป แต่ว่าตัวนี้เนี่ยคือต้องบอกว่าอ่ะก็เป็นตัวประหยัดที่เอาจริงๆคือถามว่าแต่ก่อนเนี่ย ตอนที่เราไม่มีกล้องที่สองกล้องที่สามเนี้ย ก็ก็ใช้งานได้ตามปกติ ก็ยังใช้งานได้โอเคอยู่ ซึ่งตัวนี้มันก็ยังถ่ายออกมาได้สวยงามอยู่
อืม
อ่ะ อันนี้คืออันที่หนึ่ง อันที่สองที่มันแตกต่างไป ถ้าถามผมนะ เรื่องแบตที่อาจจะยังน้อยไปนิดนึง
อืม
แต่ถามว่าไอ้แบตที่น้อยเนี่ยมันจะทำให้ใช้งานได้น้อยกว่าขนาดนั้นหรือเปล่าเนี่ยชิปเซ็ตเนี่ย มันดีขึ้นกว่าเดิมเยอะ กินพลังงานน้อยลงกว่าเดิม โดยที่ตัวของหน้าจอเนี่ยก็ยังความละเอียดที่ยังโอเค พร้อมที่แบบ
อ๋อความละเอียดแค่ เอช ดี อะไรเงี้ยเล็กๆสี่จุดเจ็ด
ซึ่ง ใช่ แต่ว่ามันก็ยังเป็น
ไม่ต้องใช้พลังงานเยอะใช่ไหม
เป็น Retina แล้วใช่ นี่ไง มันก็เลยกลายเป็นว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี้ย ทั้งกันน้ำ ไอ พี หกเจ็ด แล้วก็ตัวมันเองเนี่ยยังรองรับเรื่องของสองซิมอีก ใช่ไหม ที่เพิ่มขึ้นมาจากรุ่นเดิม ตัว iPhone แปด ก็ไม่มี iPhone SE เดิมก็ไม่มี
อ่า
อ่า แล้วถ้าเกิดว่าใครใช้ตัว iPhone SE อยู่ตัวเก่าเนี่ย ก็ไม่มีลำโพงสเตอริโอคู่ ตัวนี้ก็จะมีลำโพงสเตอริโอคู่มาแล้ว
อืม
แล้วก็ตัวนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าเทียบกับพวก iPhone เก่าๆเนี่ย ก็คือว่ามันรองรับตัวชาร์จเร็วแล้วนั่นเอง เพราะฉะนั้นคือโดยรวมๆเนี่ย iPhone SE ถ้าในราคาเนี้ยถ้าถามเนี่ย มันก็ถือว่าค่อนข้างครบเครื่อง เรื่องขนาดเรื่องอะไรพวกนี้เนี่ยอันนี้ก็น่าจะเรียกว่าตอบโจทย์คนที่ไม่ได้อยากได้มือถือที่ขนาดใหญ่ใช้มือเดียวได้สบายๆจริงๆแล้วก็ที่สำคัญถ้าส่วนตัวที่ผมมองเนี่ยคิดว่าตัวนี้จะปังเป๊ะมากเลยนะ
อืม
เมื่อไหร่ที่ไปผูกกับโปรของเครือข่าย ราคาจะต้องถูกลงอีกประมาณ สามพัน ถึง ห้าพัน บาทเนี้ยโหถ้าลองคิดดูตัวนี้เนี่ยโอ้โหลงไปเหลือ
ใช่เหรอ
เก้าพันเก้าร้อย โอ้โห
ไม่ถ้าเกิดบ้านเราเนี่ยถ้าเกิดสังเกตดี iPhone ออกมาผูกโปรแต่ละทีไม่เคยลดเยอะมากๆนะลดแบบกระปิดกระปอยกระปิดกระปอยนิดหน่อยสองสามพันอะไรเงี้ยตัวนี้จะขนาดนั้นเลยหรือเปล่า
อืม นั่นน่ะดิไม่รู้ไงแต่ว่าถ้าเกิดว่าแต่แค่นี้เนี่ย
อืม เท่าที่เห็นคือแบบแต่เขาจะเป็นลักษณะเหมือนกับแพ็กเกจที่แบบเหมือนจะถูกจริงก็ได้แต่ว่าสุดท้ายแล้วเป็นการจ่ายค่ารายเดือนที่สูงมากๆสุดท้ายแล้วมันก็จะไม่ได้ราคาตัวเครื่องอาจจะไม่ถูกจริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยไง
อืม อืม
อืม
แล้วก็เรื่องความจุตัวนี้เนี่ยเริ่มต้นมันอยู่ที่ หกสิบสี่ กิกะไบต์ แล้วก็การจะเพิ่มขึ้นไปใช้เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์เนี่ยก็เพิ่มแค่ สองพัน เป็น หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท ก็ถือว่าโดยรวมเนี่ยจบครบจบในตัวมันเองตัวเดียวเนี่ยถือว่าโอเคมากๆแล้วนะครับ
อืมนะครับก็เห็นไปนะครับก็คือจะมีอ่ะ ฮาร์ดแวร์เก่าๆ chipset ใหม่อย่างเดียวนะครับแล้วก็มือถือ สี่จี ในปี สองพันยี่สิบ อะไรแบบนี้แต่เป็นรุ่นใหม่นะผมว่าเป็นรุ่นใหม่มากเลยแต่รับแค่ สี่จี ใช่ไหมเออมีชาร์จลงเออ
มันรุ่นใหม่แต่มันรุ่นกลางๆไงรุ่นกลางๆกลางๆ
อันนี้พวกเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ย เออหน้าจอเล็กๆกล้องหน้าหนึ่งกล้องหลังหนึ่งถ้าเทียบกับมือถือในช่วงราคาประมาณ หมื่นห้าหมื่น กลางนะ จากฝั่ง Android ก็จะมีราคาถูกลงมาแล้วแต่เอาจริงๆไม่ต้องพูดถึงรุ่นตัวท็อปก็ได้เอาแค่ประมาณนี้ถ้าเกิดตลาดปัจจุบันณตอนนี้นะครับ มือถือ Android ที่ราคาประมาณ อย่าเอาหมื่นกลางเลยเดี๋ยวจะบอกว่าเท่ากันเทียบ iPhone ที่ราคาเท่ากันเอาถูกกว่าก็ได้ ราคาประมาณหมื่นเดียว คุณจะได้มือถือที่มีอย่างน้อยสามกล้องหลัง บางตัวมีกล้องหน้าคู่ด้วย หน้าจอใหญ่ขึ้นเป็นหกนิ้วหกนิ้วบวก
อ่ะยกตัวอย่างรุ่นมาสักสองสามรุ่นได้ไหม
ถ้าราคาต่ำกว่าในกลุ่มนี้ก็จะมีพวก Galaxy A เอห้าหนึ่ง
อืม
เอเจ็ดหนึ่ง ใช่ไหมครับฝั่งพวก Oppo ก็จะมีพวกตระกูล Reno ที่ปรับราคาลงมาแล้วผมก็ Reno ว่า ห้าที ใช่ไหม
อืม
OnePlus พวกตระกูล OnePlus หกที OnePlus เจ็ด ราคาปรับลงมาเหลือหมื่นต้นๆกันหลายตัวเหมือนกันคือบอกว่าเรื่องของสเปคความแรงเนี่ยไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่เลย แต่ความใหม่ของพวกฮาร์ดแวร์พวกกล้องพวกกล้องเนี่ย ครบกว่ามีกล้อง ultra wide มีกล้องซูมถูกไหมก็สามารถตอบโจทย์ได้เหมือนกัน
อืม
เออคือถ้าดูมองเรื่องมองเรื่องความคุ้มค่าอะไรพวกเนี้ย ผมว่าไม่ได้หนีกันแล้วอ่ะก็ยังรู้สึกว่าคือถ้าเกิดเทียบกันตลาดของ Android กับ iPhone iPhone ก็มีราคาที่แพงกว่าอยู่
แต่ถ้าเกิดมองว่าตัวนี้เนี่ยอย่างที่บอกวันนี้มันมันตอบโจทย์ความคุ้มค่าคือมันครบจบอยู่แล้วถ้าตัดบอกว่าไม่ต้องการฉันไม่ต้องการเรื่องกล้องอะไรเยอะแยะอย่างเงี้ยถามจริงอย่างไอตัวนี้ที่ผมว่ามันเด็ดเลยนะ
ซื้อมือถือไม่ต้องการกล้องเอาใครใครใครบอกใครบอกกันนี้คำคำพูดที่ต้องการนี่เม้นมาเลยซื้อมือถือไม่ต้องการกล้อง
เฮ้ยก็มีกล้องอยู่ ต้องการแต่ว่าตัวนี้กล้องมันก็โอเคเป็นกล้องเดี่ยวไงแต่ว่ามันแบบพวกกล้อง ultra wide นั้นมันอาจจะไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นหรือเปล่ากล้องหน้าสองตัวสุดท้ายแต่ว่ากล้องกล้องหน้าของเรามันก็ดีอยู่แล้วมันก็พอใช้ได้
อืม เอาง่ายๆว่าอะไรที่ไม่มีคือไม่จำเป็นนะครับ แต่นั้นดูแล้วจะได้กับ iPhone เกินไป ถ้าเราบวกราคาไม่ถึงหมื่นหรือหมื่นกว่าบาทมาสู้นะครับ ก็เดี๋ยวลองดูในกลุ่มที่ราคาพอๆกัน
อืม
เรามี Samsung Galaxy เอส สิบ Lite มี Note สิบ Lite ใช่ไหม มีตัว Oppo Reno Time Zoom โอ้ย พี สามสิบ พี สามสิบ Pro คือพวกเนี้ยฮาร์ดแวร์ในฝั่งของกล้อง แล้วก็เรื่องของการใช้งานเนี่ยมัน advance ไปอีกหนึ่ง step แล้ว คุณจะมีพวกกล้องซูมหลายเท่า
อืม
มีโหมดการถ่ายภาพพิเศษอะไรเพิ่มมาเพียบเลย คือถ้าอันเนี้ย ข่มได้เลยคือตูมตูมตูมยิงไปแต่ละบัตรโอ้โหน็อกแต่ยกแรก
ตะกี้เนี่ยคุณบอกว่า เอ่อถ้าเอารุ่นพวกนั้นมาก็จะเป็นการสงสาร iPhone อันนี้มาเนี่ยผมว่ามันเป็นเป็นการโหดร้ายต่อ iPhone มากๆเลยเฮ้ยไม่แต่สุดท้ายผมมีท่าไม้ตายอย่างอยู่ไม่ใช่ iPhone ยังไงก็ไม่ใช่ iPhone มันมี iOS อยู่
นั่นแหละครับก็อย่างที่บอกคุณเป็นสาย iPhone อยู่แล้ว คุณจะใช้ iPhone รุ่นเก่าอยู่ใช่ไหม
อืม
ก็อาจจะแบบเว้ยมองเห็นว่าโอเคตัว เอส อี มาราคาก็ถือว่าโอเคนะ กับ
อืมอืม
เรื่องสเปคอย่าพูดถึงมันแล้วกันนะ แต่ว่าราคามันโอเคมากกับการเปิดตัวรุ่นใหม่ ส่วน iPhone รุ่นอื่นที่ตอนนี้เห็นบางคนบอกว่ากำลังเล็งอยู่ว่าเฮ้ยพวกแปดพวกเจ็ดมันก็เริ่มเทขายแล้วหรือเปล่าราคาปรับลงมาหรือยังอ๋อใช่ตอนนี้เริ่มมาแล้วครับราคาจะเริ่มลดลดลดลงมาแบบ
อืม ใช่ พังพินาศมาก
คือเละเทะมาก สังเกตเลยว่าก่อนที่ iPhone ตัวนี้จะเข้ามาขายเนี่ย น่าจะมีการปรับราคาทั้งล็อตเลยลงมาหมดใครจะรีบใส่แล้วรีบเก็บ
อืม แต่ในทางกลับกันเนี่ยถ้าเอาจริงๆเนี่ยนะ คือต้องบอกงี้ว่าถ้าคุณไม่ได้กะจะเน้นกล้องอยู่แล้วถูกป่ะถ้าจะซื้อ iPhone แปดเนี่ย
เอ้ยมันมาเรื่องกล้องสามสี่รอบแล้วเหมือนกับคับแค้นใจมากโอ้ยฉันกล้องไม่ดี
ไม่ไม่เดี๋ยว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 ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกำลังจะบอกว่าไม่แน่ว่าเดี๋ยวว่าคุณไม่ได้แบบไม่ได้กะว่าจะต้องแบบเฮ้ยเอาที่มันวิลิสมาหลามาก กลายว่าไม่แน่เนี่ยรุ่นเก่าๆอย่าง iPhone แปด iPhone เจ็ด ที่มันวางขายอยู่แล้วโดนตัดราคาไปเยอะเนี่ยจริงๆอาจจะเพียงพอแล้วก็คุ้มกับการใช้ iPhone เอส อี ก็ยังได้เลยนะ
อันนั้นก็เป็นไปได้ถ้าเกิดคุณเป็นสาย
จะซื้อ iPhone เอส อีทำไม
iPhone อยู่แล้วชอบอะไรประมาณนี้นะครับแต่ก็บอกกันแหละ
เออเพราะในเมื่อทุกอย่างมันเหมือนกันน่ะ
ใช่แต่บอกข้อจำกัดก็มีนั่นแหละเรื่องของความสามารถลูกเล่นซึ่งจริงตอนนี้ฝั่ง Android ข้ามไปเยอะมากเพราะถ้าเกิดคุณไล่ดูดีๆ
ใช่
ก่อนที่ iPhone จะเปลี่ยนจนแบบทุกคนว้าวกันเนี่ย มันคือช่วง iPhone สิบ
อืม
กับ iPhone สิบเอ็ด
ใช่ใช่
สองตัวนี้เลยนะก่อนหน้านั้นเนี่ยมันลากสเปคอันเก่ายาวมาตลอดเลยตั้งแต่ iPhone หก เจ็ด แปด เปลี่ยนน้อยมากจิ๋วเดียวอะไรเงี้ย
อืม นี่ไงคือใช่เลยคือคือถ้าเกิดว่าต้องการความล้ำมีลูกเล่นนู่นนี่นั่นโน่นเนี่ยจริงๆการย้ายไป Android มันก็ดูจะตอบโจทย์พอสมควรเพราะว่ามันก็มีอะไรให้มันเยอะกว่าจริงๆแต่ถ้าเกิดว่าคุณจะยังอยากอยู่ที่ iOS ต่ออย่างเงี้ย
อืม
ไม่แน่ว่าการที่คุณจะอยู่ iPhone เอส อี แล้วไม่กระโดดขึ้นไป สิบเอ็ด เลยเนี่ยจริงๆถอยไปเลยจริงๆไปใช้แบบเจ็ด แปดที่ราคาตัดลงมากว่าเดิมตัดลงมากว่าไอตัว iPhone เอส อี อีกเนี่ย จริงๆก็อาจจะเพียงพอเปล่าวะ
อันนี้ก็แล้วแต่มุมมองแหละว่าใครจะเล็งตัวไหนเอาไว้นะครับแต่ก็ต้องบอกว่าถ้าเกิดเอาความคุ้มค่าหรือว่าเรื่องของราคงราคาเนี่ยการที่
อืม
iPhone เอส อี เปิดมาที่สเปคแบบนี้ในปีนี้ คือถ้าเกิดเอามาชนสเปค ไล่เป็น step ๆนะ Android กินหมดตั้งแต่ช่วงหมื่นกว่าบาทอะ
อืมถ้า
ถูกไหมคือจะมีอาจจะมีแค่เรื่องของ chipset อย่างเดียวที่เอาจริงแล้วมันก็เป็นเรื่องของการทำงานภายใน
อ่า
มากกว่าอาจจะไม่เห็นผลในเรื่องของพวกเอามาเสริมกล้องอะไรยังไงบ้างซึ่งตรงนี้เนี่ยต้องต้องรอดูตอนที่เครื่องจริงๆแล้วมา
อ่า
ถ้ามาปุ๊บเดี๋ยวเราชนให้แน่ๆ
งั้นขอสรุปคร่าวๆหน่อยว่าถ้าเกิดว่าสมมติว่าคุณจ่ายในราคาที่เท่ากัน Android จะมีอะไรที่เหนือกว่า iPhone เอส อี บ้างตรงนี้ดีกว่า
คือถ้าเกิดเทียบกันนะครับในช่วงราคานี้ฝั่งของ Android เนี่ยคุณจะได้กล้องอย่างน้อย สองสาม ตัวขึ้นไป แล้วก็มาพร้อมกับพลังซูม night mode ที่ถ่ายออกมาแล้วสว่างๆเลยแล้วก็มีหน้าจอที่ใหญ่ขึ้นนะครับความละเอียดสูงกว่าแน่ๆล่ะราคาหมื่นกลางใครทำจอ เอช ดี เข้าไป Full เอช ดี Plus บางตัวเป็น สอง เค ไปแล้วด้วยเพราะเป็นตัว flagship ที่ปรับราคาลงมานะครับ
อืม
แล้วก็ตัวแบตเตอรี่การชาร์จเร็วเนี่ยก็ ไม่ได้เป็น สิบห้า วัตต์อะไรแบบนี้หรอกมันขึ้น ยี่สิบสามสิบ วัตต์ไปหมดแล้วแล้วก็เรื่องของแรมแล้วก็ความจุคือที่ราคานี้แรมสี่เป็นขั้นต่ำ มีสี่มีหกบางตัวขึ้นแปดนะครับแล้วก็หน่วยความจำเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบแปดเนี่ยต้องมาแล้วที่ราคานี้แต่ถ้าที่ผมเห็นคือถ้าเกิดว่าเป็นรุ่นที่เรือธงลงมาเนี่ยมันจะเริ่มที่สองห้าหกที่ราคาหมื่นกลางแล้วก็เรื่องของความจุแบตเตอรี่ด้วยนะครับคือ
อืม
Android เนี่ยต้องมี สี่พัน แล้วอะ สองเท่าเลยไหมตอนนี้มันเท่าไหร่พันกว่า
อันนี้
สองพัน
พันแปดอ่ะพันแปดไม่ถึงสองพันเลย
เออ เออนะมันน้อยจริงๆ
อืม
เพราะถ้าเกิดมาดูเรื่องของ logic ราคานะครับกับการสร้างมือถือขึ้นมาตัวหนึ่งฝั่งของ Android เนี่ยมันจะเป็นการไปเอาแบบฮาร์ดแวร์ใหม่ๆ chipset อาจจะเก่าหน่อยนึงคือปีที่แล้ว
อืม
ประกอบกันปุ๊บแล้วเปิดมาขายอย่างเช่นตัว เอส สิบ Lite ก็ชิปเรือธงปีที่แล้วแต่ฮาร์ดแวร์นี่ใหม่หมดเลยนะ
อืม
แต่คือ iPhone SE ก็จะเป็นแบบฮาร์ดแวร์ที่เก่า สามสี่ ปีแล้วแต่ชิปใหม่อย่างเดียว
เดี๋ยวขอบอกนิดนึงแล้วกันว่าโอเคจริงอยู่หลายๆอย่างที่พี่พัดพูดมาไม่ผิดเลยแต่สิ่งที่ iPhone เอส อี เนี่ยมีเราหาไม่ค่อยได้จาก Android ที่รุ่นราคาระดับเดียวกันสองอย่างอันที่หนึ่ง ก็คือเรื่องของกันน้ำกันฝุ่น Android ไม่ค่อยให้มาในรุ่นราคาแบบนี้กับอันที่สองก็คือลำโพงสเตอริโอบนล่างครับก็คือ Android ในช่วงนี้จะยังไม่ค่อยมีใครใส่ลำโพงสเตอริโอมาให้ เราก็จะมีเป็นพวกสเปคเล็กๆน้อยๆอย่างอันนี้น่าจะต้องบอกว่าเป็นตัวที่ใส่
อืม
Wi-Fi หกเนี่ย มาในราคาที่ต่ำที่สุดในตลาดแล้วก็ว่าได้ด้วยซ้ำไปเพราะมันมากับพร้อมกับไอตัวเอ่อ
อืม
Apple เอ
เอสิบสาม
สิบสามเนี่ยอืม
นะ โอเคครับนั่นคือทั้งหมดของการมา คุยสเปคให้ฟังว่า เอส อี ตัวใหม่น่าสนใจยังไงแล้วถ้าเกิดว่าฝั่ง
อืม
Android เนี่ยในที่ราคาใกล้เคียงกันเนี่ย มันมีอะไรเหนือล้ำกว่าหรือเปล่าหรือว่าเอาจริงแล้วใครชอบตัดสินใจเลือกฝั่งไหน
ใช่
ก็ขึ้นอยู่กับความเคยชินด้วยส่วนหนึ่ง
อืมเสริมอีกนิดนึงแล้วกันเพราะว่าจริงๆการทำราคาในช่วงราคาเนี้ยจริงๆไม่ใช่ครั้งแรกที่ Apple น่ะเอา Product มาขายที่ราคาประมาณ หมื่นห้าพัน นะ เพราะก่อนหน้านี้จริงๆคือเขาก็ทำแต่ว่าเขาใช้วิธีการตัดเอาพวกรุ่นเรือตีรุ่นใหม่ๆเนี่ย
อ่ารุ่นเดิมมาปรับราคา
ค่อยๆลดราคาลงมาเรื่อยๆ ซึ่งในฝั่ง Android เนี่ยไม่ว่าจะเป็น Samsung Oppo Huawei เลยแล้วก็ตามเนี่ยเขาใช้วิธีว่าออกรุ่นใหม่ในช่วงราคานี้ทุกๆปี
อืมเอาง่ายๆเลย
เช่น
เอส สิบ กับเอส
เออ
สิบ Lite
จริงๆเออบางอย่างจริงเอส
เออมันก็สูสีคุยกันอยู่นะ ใช่ไหม
สิบ เอส สิบ ธรรมดาเนี่ยจริงๆยังจะดีกว่า เอส สิบ Lite ด้วยซ้ำไป
อ่าถูกต้อง
แต่ว่าด้วยความรู้สึกของคนไงมันเป็นอะไร
สิ่งที่มาใหม่
สิ่งที่มันต้องดีกว่า
ย่อมน่าสนใจกว่าเสมออะไรเนี่ยเหมือนคนใหม่ย่อมน่าสนใจกว่า
เออ มันก็ คนเก่า ไม่อ่ะคนเก่าของเราดีอยู่แล้ว
<laughs>
<laughs> อย่างอันนี้เนี่ยเหมือนกับ Apple เขาก็รู้จุดอ่อนเขาอันนี้ไง
อ่า
เขาก็เลยออก iPhone SE เนี่ยออกมาเพื่อบอกว่าต่อให้ทุกอย่างหลายๆอย่างมันจะดูเก่าแต่วันนี้บอกว่ามันคือของใหม่
อ่าใช่
ใส่ iPhone เอ สิบสาม มามันใหม่แล้วนะ
แล้วก็เป็นการเน้นเรื่องของการตลาดมากขึ้น
ใช่มันเป็นเรื่องของทำให้รู้สึกผู้บริโภครู้สึกว่าเฮ้ยอ๋อ
มันคือตัวใหม่นะ
มันคือตัวใหม่มันของใหม่เลยเออในราคาหนึ่งหมื่นห้าพัน
มันคือ สองพันยี่สิบนะอะไรแบบนี้
บาทมันสุดยอดมากเลยพวกคุณต้องซื้อแล้วแหละ
แต่พึ่งก่อนนะครับคุณกิมสรุปมาแบบนี้แล้วใครที่กำลังเล็งอยู่ว่าเฮ้ยจะกดแล้วถ้าใครมาเมื่อไหร่ เอส อี ปุ๊บกดปั๊บ รอก่อนได้นิดนึงเพราะมีข่าวแล้วว่าตอนนี้ Apple เนี่ยกำลังจะ ผลิตตัว iPhone SE Plus ที่หน้าจอใหญ่เข้าตัว Series Plus มาแล้ว
เออ
ขึ้นจาก สี่จุดเจ็ด เป็น ห้าจุดห้า นิ้ว
เออ
อ่าได้ไซส์ใหญ่ขึ้นแล้วโอเคหรือเปล่า
จริงแต่ลอยนานแค่ไหนนี้ไม่แน่ใจแล้วเพราะว่าข่าวลือล่าสุดเนี่ยไม่แน่ว่าอาจจะโดนถีบไปถึงปี สองพันยี่สิบเอ็ดเลยมันก็มี
ใช่ใช่เพราะปัญหาก็คือเรื่องของนี่แหละการผลิตโรงงานเพราะจริงๆตอนนี้เอฟเฟกต์ของโควิดก็ยังคงอยู่ต่อเนื่องโรงงานผลิตอาจจะไม่ทันนะครับต้องรอดูกันต่อไปหรือไม่ก็
อืม อืม
อะไรยังไม่เก็บไม่ครบ
อืม
นี่ก็เป็นการมาสรุปข้อมูลให้ฟังก่อนคร่าวๆครับก่อนที่เครื่อง iPhone SE จริงจะมา
อืมถึงมือเราเมื่อไหร่แน่นอนว่าเดี๋ยวจะมา unbox แล้วก็มาทำทุกอย่างเท่าที่เพื่อนๆอยากรู้ให้ได้ดูกันแน่นอน
ยังไงก็ฝากคอมเมนต์ทิ้งไว้ก่อนได้เลยว่าอยากดูอะไรอยากเห็นอะไรรวมถึงอยากให้เทียบกับ
ใช่
Android รุ่นไหนด้วยนะครับผม
ใช่แล้วครับผมก็สำหรับตอนนี้เนี่ยยังไงถ้าเกิดว่าชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับคลิปนี้ด้วยแล้วกันนะครับ
ใช่แล้วนะครับผมเอาไว้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่เทปหน้าวันนี้ก็ลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ
ใช่ครับ สวัสดีครับ
แต่ก่อนจะจากกันไปสำหรับใครที่เป็นแฟนของฝั่ง iOS แล้วก็ iPad Pro ตัวใหม่รวมถึงไอ้เจ้า Magic Keyboard ราคาเป็นหมื่นเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูว่าไอ้ตัว Magic Keyboard ตัวนี้เนี่ย มันดีสมคำร่ำลือไหมที่เราเป็นแฟนบอกนะครับว่ามันดีมากมันสุดยอด เดี๋ยวรู้